เวลา 10:05 น.สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูรสิริวิบูลราชกุมาร เสด็จไปยังวัดชัยธาราราม หรือวัดฉลอง อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ในการนี้เสด็จเข้ามณฑปพ่อท่านสมเด็จเจ้าพระครูวิสุทธิวงศาจารย์ญาณมุนี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปทรงยกฉัตรทองคำมณฑปเมื่อปี 2536 ทรงวางพวงมาลัย ถวายสักการะรูปหล่อหลวงพ่อแช่ม อดีตเจ้าอาวาสรูปแรก รูปหล่อหลวงพ่อช่วง อดีตเจ้าอาวาสรูปที่สอง และรูปหล่อหลวงพ่อเกลื้อม อดีตเจ้าอาวาสรูปที่สาม จากนั้นเสด็จไปยังศาลาเรือนไทย กุฏิจำลองหลวงพ่อแช่ม ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประเคนเครื่องสังฆทานถวายแด่พระมหาพงศักดิ์เตชะวันโน เจ้าอาวาส แล้วทรงสนทนาธรรมกับพระมหาพงศักดิ์เตชะวันโน ทรงสอบถามถึงประวัติของวัดและประวัติของหลวงพ่อแช่ม ในฐานะวีรชนผู้ปกป้องบ้านเมืองจากการก่อความวุ่นวายของชาวจีนอั้งยี่ในเมืองภูเก็ตเมื่อปี 2419 ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจให้ความช่วยเหลือและเป็นที่พึ่งพิงของชาวบ้าน โดยได้มอบผ้าประเจียดสีขาวโพกศีรษะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจต่อสู้จนได้รับชัยชนะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูวิสุทธิวงศาจารย์ญาณมุนี ตำแหน่งสังฆปาโมกข์เมืองภูเก็ต เพื่อเป็นการปูนบำเหน็จความชอบ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปปลูกต้นรวงผึ้งบริเวณสวนหย่อมด้านหน้าอุโบสถ แล้วทรงร่วมกิจกรรมจิตอาสา ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในบริเวณวัดตามจุดต่างๆ ร่วมกับข้าราชการ ประชาชน และประชาชนจิตอาสาพระราชทานจังหวัดภูเก็ต เริ่มจากทรงเก็บขยะและกวาดใบไม้ ทรงทำความสะอาดห้องน้ำสาธารณะสำหรับนักท่องเที่ยว และทรงทาสีรั้วอุโบสถ ทรงประกอบอาหารเมนู ผัดพริกเครื่องแกงไก่ ถั่วฝักยาว ซึ่งใช้เครื่องแกงสูตรเฉพาะของชาวภูเก็ต พระราชทานเป็นอาหารกลางวันแก่สมาชิกจิตอาสาพระราชทานที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ซึ่งกองทัพภาคที่ 4 โดยมณฑลทหารบกที่ 41 ค่ายวชิราวุธ จังหวัดนครศรีธรรมราช ยังได้นำรถครัวพระราชทานเคลื่อนที่ไปประกอบอาหารแจกจ่ายให้ประชาชนด้วย ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎร พร้อมพระราชทานน้ำดื่มและผ้าเย็นแก่ราษฎรที่ไปรับเสด็จ สำหรับวัดชัยธารารามได้รับพระราชทานวิสงครามสีมาเมื่อปี 2386 ภายในวัดมีสถาปัตยกรรมสำคัญอาทิ พระมหาเจดีย์พระจอมไทยบารมีประกาศ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา รวมทั้งยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางต่างๆ